สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปะปาอีจะมาพูดถึงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับที่เกี่ยวกับ อวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ จะมีคำว่าอะไรบ้างเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับคำแรกนะครับคำนี้คือคำว่า brain brain นะครับ คำนี้หมายถึง สมองนะครับ คำต่อมานะครับ lungs lungs นะครับ คำนี้หมายถึง ปอดนะครับ ต่อมาคำว่า heart heart นะครับ คำนี้หมายถึง หัวใจนะครับ ต่อมา trachea trachea นะครับ คำนี้หมายถึง หลอดลมนะครับ คำต่อมา diaphragm diaphragm นะครับ คำนี้จะหมายถึง กระบังลมของเรานะครับ คำต่อมา kidneys kidneys นะครับคำนี้หมายถึง ไตนะครับ ถัดมา liver liver นะครับ คำนี้หมายถึง ตับนะครับ stomach stomach คำนี้หมายถึง กระเพาะอาหารนะครับ คำต่อมา pancreas pancreas นะครับ คำนี้หมายถึง ตับอ่อนนะครับ ต่อมาคำว่า spleen spleen นะครับ คำนี้หมายถึงม้ามนะครับ คำต่อมา appendix appendix นะครับ คำนี้หมายถึง ไส้ติ่งนะครับ ต่อมาคำว่า small intestine small intestine คำนี้คือลำไส้เล็กนะครับ ต่อมา large intestine large intestine นะครับ คำนี้หมายถึง ลำไส้ใหญ่นะครับ ต่อมา bladder bladder นะครับ คำนี้คือกระเพาะปัสสาวะนะครับ ต่อมา gallbladder gallbladder นะครับ คำนี้หมายถึงถุงน้ำดีนะครับ ต่อมา bile bile นะครับคำนี้คือน้ำดีนะครับทำหน้าที่ช่วยย่อยไขมันนะครับ ต่อมา veins veins นะครับคำนี้คือหลอดเลือดดำนะครับคำต่อมา arteries arteries นะครับคำนี้คือหลอดเลือดแดงนะครับ esophagus esophagus นะครับคำนี้คือหลอดอาหารนะครับ ต่อมา blood blood นะครับคำนี้หมายถึงเลือดนะครับคำต่อมา bone bone ก็คือ กระดูกนะครับคำต่อมา rectum rectum นะครับคำนี้หมายถึงช่องทวารหนักนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกายของเรา หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับปะปาอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ